สวัสดีทุกคนนะคะ ช่องแม่ใหญ่บ้านสวนนะคะ วันนี้เข้าสวนมา ลมพัดดีๆนะคะ อยู่ในช่วงของอากาศก็ยังหนาวๆอยู่ อากาศยังไม่เปลี่ยนแปลง พอลมพัดมามันก็ทำให้หอมบั่วมีปัญหาอย่างหนึ่งนะก็คือใบหักเนี่ยนะใบหักเดี๋ยวแม่ใหญ่พาชมนะคะ ปกติเขาก็ตั้งตรงดีอยู่ แต่เวลามันหักบางครั้งแม่ใหญ่อยากให้ใบสวยๆนะแม่ใหญ่ก็นี่เด็ดใบเขาออกแต่ว่าพอเด็ดใบแล้วใบเขาก็แห้งพอแห้งแล้วก็ถึงเวลานั่นเราก็มาแกะออก พอเขาประคองต้นเขาได้ไปสักระยะหนึ่ง ต้นเขาพร้อมที่จะแตกกอแล้วเนี่ยอย่างเนี้ยมันพร้อมที่จะแตกกอได้เห็นไหมเนี่ยนะแม่ใหญ่ก็จะมาแกะออกถ้าแบบนี้ก็คือพร้อมที่จะแตกกอแล้วเขาก็จะได้2ต้นโอ้ดึงรู้สึกว่าจะดึงยากหน่อยนะเดี๋ยวเอาประสบการณ์มาเล่าให้ฟังการปลูกหอมบัวนะคะอันนี้ปลูกมาได้เดือนหนึ่งแล้วมั้งไม่ถึงก็ประมาณ 2-3 วันนี่แหละนะคะอันนี้แบ่งออกมาจากกระถางแบบกระถางเดิมไม่ได้ล้มกอไม่ได้อะไรนะคะแบ่งออกมาเฉยๆกระถางเดิมก็ยังคงอยู่นะคะก็ยังคงอยู่เด็ดใบออกแล้วก็จะมาลอยน้ำตรงนี้เห็นไหมกระถางเดิมเขานะที่แม่ใหญ่แอ๊กแบ่งออกไปเนี่ยก็คือไม่ได้ล้มกอพูดง่ายๆนะไม่ได้ดึงกอออกก็รอก็เอามาปลูกรอเวลาเขาแตกกออีกนะนี่กอเดิมเขาน่ะเหลืออย่างละ2ต้นนี่อย่างกอนี้นี่ออกมาแล้วสองต้นนะถ้าเป็นนี่แตกออกมาได้4แล้วนะคะรู้สึกว่าจะแตกกอเร็วมากนะคะอันนี้ก็สามารถที่จะเด็ดใบออกได้แล้วนะคะนี่เด็ดใบออกอันนี้แตกกอช้าแตกกอช้านะอันนี้แตกกอเร็วมากเลยนะคะนี่คือกอเดิมของเขานะปลูกนานแล้วปลูกแล้วปลูกอีกนะคะดินก็เติมแล้วเติมอีกนะเวลารดมันกระเด็นกระดอนออกเนี่ยอีกไม่นานก็คงจะเหลือแต่กระถางขอบก็คงจะเอาออกนะคะส่วนใบก็เอามารวมแช่น้ำไว้ก่อนมันจะได้ไม่เหี่ยวเดี๋ยวก็จะดูแลสวนรดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะเก็บมาก็จะเอามาวางไว้ตรงนี้นะคะแล้วก็จะเอาไปไว้รอทำกับข้าวเดี๋ยวมาดูนะคะเนี่ยช่วงนี้ผักหอมบั่วอันนี้มาถ่ายให้ดูตอนสายๆนะใครมีปัญหาอะไรเหมือนกับแม่ใหญ่ก็เอามาเล่าให้ฟังหน่อยนะเพราะว่าหอมบั่วมันเจอลมพัดแรงน่ะมันก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูกอนี้ลมพัดแรงมากเลย นะคะนี่ จนเด็ดใบออกเข้าไปใบเขาก็จะเป็นอย่างนี้มันเหี่ยวลงสุดท้าย นะเราก็แกะออกให้เขาเนี่ยแล้วก็ทิ้งไปใบไหนสวยก็เอามาเก็บกินนะคะ อย่างกระถางเนี้ยมีหลายสายพันธุ์นะถ่ายให้ชมอยู่เรื่อยๆเลย เนี่ย ช่วงนี้แดดกำลังจะออก เห็นเงากล้องไหมเนี่ย ก็ถ้ามีเวลาว่างแม่ใหญ่ก็จะมาพรวนดิน เนี่ยมีต้นอันนั้นด้วยต้นตะขบใครอยากได้ต้นตะขบไปปลูกบ้างเนี่ยเยอะเลยนะที่นี่นกเขา กินแล้วก็มันติดมากับดินน่ะ แถวนี้มีต้นตะขบนะคะเดี๋ยวพาไปดูกระถางที่แบบแม่ใหญ่แบ่งปลูกแล้วเนี่ย แม่ใหญ่แบ่งปลูกแล้ว มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ แบ่งปลูกแล้วก็พรวนดิน แล้วก็เติมปุ๋ยคอกนิดหน่อยเข้าไปไม่ได้ใส่เยอะนะ ใส่นิดเดียวเองแค่2 กำมือแค่นั้นเองนะคะแล้วก็มา คือมันจะโดนรากอะไรเขาหน่อยใบเขาก็จะ เหลืองๆลงนิดหน่อยก็ปล่อยไว้เป็นตามธรรมชาตินะคะ เพราะว่าอีกไม่นานเดี๋ยวเขาฟื้นตัวได้เขาก็จะกลับมาสวยเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูว่าแม่ใหญ่แบ่งออกไปปลูกตรงไหนนะคะ เนี่ยพวกนี้ มาจากโดนลม เนี่ยเอาไปปลูกกระถางโน้นเดี๋ยวพาไปดูนะคะเนี่ย เดี๋ยวจะพาไปเดินไปดูเพราะว่าปลูกอยู่ชั้นบนก่อนเดินไปดู เนี่ย อันนี้เตรียมกล่องไว้ หมักฟางไว้ก่อน รดน้ำน้ำยังไม่ได้ออกหมด อันนี้ผักอันนี้ เขาบอกว่าเป็นผักเขียวปีวันนี้โตขึ้นแล้วนะอีกนิดนึง ก็จะปลูกไว้กินนะคะ อันนี้ที่เด็ดใบออกเนื่องจากว่าลมพัดแรงแล้วก็เป็นต้นที่แม่ใหญ่ แอ๊กแบ่งออกเหมือนกันนะคะ แบ่งออกไปต้นอื่นก็จะแยกออกไปปลูกแล้วก็เหลือเนี่ยสองต้นนี่แหละ ก็จะกลายเป็นกอในนี้ในกระถางนี้เป็น2กอนะคะเอาไว้ นะ อันนี้ก็เป็นหอมที่ตัดกินแล้ว อันนี้ปลูกหอมหัวแดงไว้ตัดกินใบตลอดเลยนะคะตัดกินใบเพราะใช้ใบเยอะ เดี๋ยวพาดู เนี่ยอันนี้หอมบัวเลยไม่มีดอก นะคะหัวขาวเวลาแก่ตัวลง นะคะเวลาเขาแตกกอก็จะจัดนะคะ ลำต้นเขาจะเป็นแค่สีส้มนะไม่แดงเนี่ย ไม่แดง เวลาว่างๆเดี๋ยวจะมาแบ่งออกปลูกนะคะ เดี๋ยวถ้าใครอยากได้หอมบั่วนะ แม่ใหญ่ เดี๋ยวปีหน้า นะคะ ปีหน้ารอให้เวลาหอมบั่วนะ แต่กอแน่นกระถาง เดี๋ยวจะให้ดูว่าจะแบ่งให้ไปปลูกกอไหนกันนะคะ เนี่ยเดี๋ยวพามาดู ที่บอกว่าจะพามาดูเนี่ย แม่ใหญ่แอ๊กแบ่งออกมาจากโน่นกระถางโน้นน่ะ เอามาใส่ตรงเนี้ย เห็นไหม เขาก็เริ่มเขียวละเนี่ย เริ่มเขียว ใบเริ่มถอดมายาวแล้วนะ ว่างๆก็จะมาเนี่ย พอปลูกแล้วก็ค่อยๆดึงตัวใบสีเหลืองนี่ออกก่อนเนี่ย ข้างๆ ถ้ามันไม่ขาดก็แบะออก ทำไมต้องแบะออกแบบนี้นะคะ แบะออกดึงออกใบกาบมันเพื่อให้ลำต้นเขาขยายเร็วนะคะ ถ้าใบเขารัดอยู่อย่างเงี้ย ลำต้นเขาจะขยายตัวยาก เราก็ช่วยเขานิดหนึ่ง ดึงแกะออกอันเนี้ยไว้ซะก่อนนะคะ เนี่ย โอ้โห ข้างล่างก็มดนะคะ มีมดมา ใครมีวิธีกำจัดมด มดมากินชมพู่ ชมพู่เอามาให้กระต่าย มดตัวดำๆน่ะเพียบเลย ข้างล่าง เดี๋ยวถอยออกก่อนดีกว่า ตั้งใจไว้ว่า เนี่ย ถ้าหอมบั่วพวกนี้แน่นกระถาง อีกจัก 2 เดือนข้างหน้า เดี๋ยวจะแบ่งให้หลายๆคนไปปลูกนะคะ คนที่เคยคุยกัน คนที่เป็น FC ที่แม่ใหญ่แอ๊กประทับใจน่ะ เพราะว่าเห็นมีคอมเมนต์หลายคนที่คอมเมนต์เข้ามาประทับใจอยู่นะ เขาไม่มีหอมปลูกก็อยากจะแบ่งให้เขาปลูก แม่ใหญ่แอ๊กก็ดูๆแล้วก็ตอบคอมเมนต์เขาไปอยู่หลายคอมเมนต์นะคะ เนี่ย เขาอยากจะปลูกก็ว่าจะแบ่งให้นะคะ เดี๋ยวมีแจกให้นะคะ แล้วก็ดูก่อนว่าการแบ่งไม่รู้จะแบ่งยังไง เพราะว่าถ้าคนที่อยากได้อยู่ต่างจังหวัดมันต้องมีค่าใช้จ่ายเนาะ เพราะจริงถ้าอยู่ใกล้บ้านแม่ใหญ่จะให้ฟรีไปเลยนะคะ ก็จะดูก่อนว่าค่าใช้จ่ายในการส่งจะเอามาจากไหนนะคะ เนี่ย ใครอยากได้ก็รอติดตามนะ หอมพวกนี้ คือแม่ใหญ่ตั้งใจไว้ว่าปลูกแล้วถ้าเขาโตจริงๆนะ พวกนี้มันเป็นหอมเลยเลยนะ หอมเลยนะคะ หอมเลย หรือใครอยากได้หอมต้นใหญ่ๆอย่างอื่น หอมจีนก็แล้วแต่นะ ดูก่อน เดี๋ยวจะแบ่งไปเป็นกระถาง สมมุติว่าถ้ากระถางนี้นะคะ โตเต็มที่แต่กอ แม่ใหญ่ก็จะเหลือไว้สักประมาณ 2-3 กอ อย่างเนี้ยก็เหลือไว้แบบเนี้ย 2 กอแบบเนี้ย ที่เหลือแบบนี้ก็เอาแจก FC ไปแบบเนี้ย ใครอยากได้ก็เตรียมตัวไว้ เดี๋ยวจะดูนะคะ มีFC แฟนคลับหลายคนที่แม่ใหญ่แอ๊กประทับใจอะ อยากจะแบ่งให้เขาไปนะคะ ก็รอติดตามนะ ใครอยากได้ แล้วถ้ามันเหลือเยอะก็จะแบ่งคนอื่นด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แม่ใหญ่ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ